คำถามข้อนี้ถามสั้นๆตรงๆเลยว่าวงจรที่กำหนดให้มานี้ มีการใช้กำลังไฟฟ้ากี่วัตต์ ในวงจรก็จะมี ตัวต้านทาน 6 โอห์ม มีขดลวดเหนี่ยวนำ 8 โอห์ม แล้วก็มีแหล่งกำเนิด ซึ่งเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ แล้วก็ให้สมการของ VT มาด้วยเป็นเท่ากับเท่านี้ ในการคำนวณหากำลังไฟฟ้าก็จะมีทั้งสูตรง่ายแล้วก็สูตรยาก เดี๋ยวขออธิบายด้วยวิธีทำที่มันยาวกว่าก่อน เริ่มต้นจากว่าวงจรในข้อนี้เป็นการต่อแบบอนุกรม เพราะว่า กระแสที่ออกมาจากซอสตัวนี้ ก็เป็นกระแสตัวเดียวกันที่ผ่าน 6 โอห์ม แล้วก็เป็นกระแสที่ผ่าน 8 โอห์มด้วยกระแสตัวเดียวกันไม่ได้แยกไหลไปไหน เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการต่อแบบอนุกรม เราก็จะวาด phasor โดยการเริ่มต้นที่ตัวกระแสก่อน เพราะว่ากระแสเป็นสิ่งที่ทุกคนในนี้ใช้ด้วยกันหมด อันนี้ก็เลยเป็น I bar หลังจากนั้นก็ไปเริ่มต้นที่ voltage ที่ตัว R กันก่อน เนื่องจากว่า voltage ที่ตัว R เนี่ยมันมีทิศทางซึ่งทับ ก็คือทิศทางเดียวกันกับตัวกระแส เราเรียกว่า in phase กัน เพราะฉะนั้น ถ้าจะถาม VR ก็น่าจะเป็น phasor ลักษณะนี้ อันนี้คือ VR ส่วนตัว L ก็เนื่องจากว่า VL เนี่ยมันมีทิศซึ่ง นำหน้าตัวกระแสไป 90 องศา เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นลักษณะนี้ นี่คือ VL ตั้งฉากแบบนี้ เพราะว่ามันนำหน้าตัวกระแสไป 90 องศา หลังจากนั้นก็เราจะพยายามรวม2 phasor นี้เข้าด้วยกัน ก็รวมเหมือนเวกเตอร์นี่แหละ ถ้าเราเอา voltage ตรงนี้กับตรงนี้รวมกัน ก็จะมีค่าเป็น voltage ตรงนี้นั่นเอง voltage ที่ซอส เพราะฉะนั้นก็เมื่อจะรวมมาแล้วก็จะกลายเป็น ตรงนี้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น V bar เป็น voltage รวมก็คือที่ตัวซอสนั่นเอง ดังนั้นถ้าเกิดเราสนใจเฉพาะตัวสามเหลี่ยมรูปนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้ก็ดึงเฉพาะตัวนี้มาวาด ก็จะได้ว่าความยาวตรงนี้ก็เป็น VR ตรงนี้ความยาวเป็น VL ตรงนี้ก็เป็น V โดยที่ VR ก็หาจากสูตรง่ายๆ I คูณกับ R แล้ว VL ก็จะมาจาก I คูณกับ XL XL ตัวนี้เราเรียกว่าเป็น reactance ของตัว L ก็คือ 8 โอห์มในข้อนี้ ถ้าดูจากสามเหลี่ยมรูปนี้ก็มีมุมด้วย มุมตรงนี้ เป็นมุม phi เป็นเฟสของมัน เป็นมุมที่อยู่ระหว่าง ตัว voltage source กับตัวกระแส ทำมุมกันด้วยมุม phi นี่แหละ ก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้นพีทาโกรัสได้เลยว่า v กำลังสองเท่ากับ VR กำลังสองบวก VL กำลังสอง แทนค่า v มา v ที่เป็นตรงนี้หมายถึงขนาดของตัวแหล่งกำเนิด ก็คือเขาให้ VT มาแล้ว ถ้าเอาแต่ขนาดก็คือเป็นตัวนี้ 100 คูณกับ root 2มันก็คือเป็นค่า amplitude นั่นเอง เราก็อาจจะเรียกมันว่า VM หรืออาจจะเรียกว่า VP ก็ได้ VP ก็เป็นขนาดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ขนาดของ V ก็เลยแทนด้วย 100 root 2ยกกำลัง2เท่ากับ VR VR ก็ใช้สูตรนี้ IR VL ก็จะเป็นสูตรนี้ ก็เลยเป็นเอา 6 คูณกับ I บวกกับ VL ก็เป็น 8 คูณกับ I อันนี้ก็เป็น 20,000 เท่ากับ 36บวก64ก็เป็น 100 i กำลัง2เพราะฉะนั้น i เดียวก็เลยเป็น root 200 ก็คือ 10 root 2แอมป์ ได้ขนาดของกระแสในวงจรนี้มาแล้ว อีกตัวหนึ่งก็คือตัว phi ก็ต้องหาด้วย phi นี่เป็นมุมระหว่าง V กับ I ตัวนี้ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นั่นเอง ก็ใช้ฟังก์ชัน tangent มาช่วยได้ ก็เลยเขียนว่า phi เป็น arctan ของ VL ส่วนด้วย VR ถ้าตามข้อนี้ก็จะเป็น arctan I XL หารด้วย IR I กับ I ก็ตัดกันก็เลยเหลือ8ส่วน6ก็คือมีค่าประมาณเป็น มุม 53 องศา เป็นค่าประมาณ ก็ได้ตัว phi มาแล้ว เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ก็ขอเขียนตัว I ตัวกระแสนี่เราได้มาแล้วว่ามันมีขนาดเป็น 10 root 2 แอมป์แต่ว่าถ้าเกิดจะเขียนให้อยู่ในรูปของเวลาด้วยเป็น IT ก็จะคล้ายๆกับ VT ข้างบน ก็คือจะต้องขึ้นต้นด้วยขนาดก่อน กระแส I ตัวนี้มีขนาดเท่ากับ 10 root 2แล้วก็ตามด้วย sin omega t ก็คือ 100 pi t ก็คือใช้ฟังก์ชัน sin เหมือนกับที่ voltage มีบางข้ออาจจะเป็น cosine ถ้าตรงนี้เป็น cosine ตรงนี้ก็ต้องเขียนเป็น cosine ด้วย แล้วก็โอเมก้าก็คือ 100 พายคูณกับ t ตัวนี้ก็ใช้ด้วยกัน ต่อมาก็คือจะมีมุม phi มาเกี่ยวข้องแล้ว เพราะว่าตอนนี้ I กับ V มันไม่ได้ทับกัน เพราะว่า V เฉียงไปทางนี้เจอตัว I ไปทางนี้ ก็มีมุมต่างกันอยู่มุม phi นั่นเอง อันนี้ก็จะมีมุม 53 องศามาเกี่ยวข้องด้วย เครื่องหมายข้างหน้า 53 องศาคือเครื่องหมาย ลบ ด้วยเหตุผลว่า ตัว V ของเราเนี่ย ก็คือตัวนี้ อันนี้มันมีมุมตรงนี้เป็น sin 100 pi t อันนี้ก็คือเป็นตัว V ตัวนี้ แต่ปรากฏว่าตัว I ของเราเนี่ย มันตามหลังตัว voltage อยู่ เพราะฉะนั้นมุมของ I ก็เลยมีค่าน้อยกว่ามุมของ V เมื่อกี้นี้ ตัว V เราเนี่ยไม่มีมุมอะไรต่อท้ายตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็เลยมีมุมซึ่งมันน้อยกว่าเมื่อกี้นี้อีก ก็เลยเป็นติดลบ 53 องศา ไม่ใช่บวก 53 องศา ก็เลยเขียนสมการของกระแสที่อยู่ในวงจรนี้ได้แล้ว หลังจากนั้นก็ไปคำนวณหาค่ากำลังไฟฟ้าได้แล้ว กำลังไฟฟ้าเฉลี่ย ก็อาจจะเขียนเป็น P แล้วก็ห้อยคำว่า average AVG มีค่าเท่ากับสูตรว่า1ส่วน2 VM IM แล้วก็ตามด้วย power factor ก็คือ cos phi ตัวนี้ก็เราเรียกกันว่า power factor ของวงจร ถ้าเป็นข้อนี้ก็ได้แล้ว VM ก็คือขนาดของ voltage ก็คือ 100 root 2คูณกับขนาดของกระแสก็คือ 10 root 2แล้วก็ตามด้วยโคไซน์ของมุม phi phi ก็คือ 53 องศา ก็คิดเลขมา กลายเป็น 1,000 คูณกับ cos 53 ก็เป็น3ส่วน5ก็เลยตอบ 600 วัตต์ อันนี้เป็นการคำนวณโดยใช้สูตรแบบคิดยาว ก็จะได้คำตอบเป็น 600 วัตต์ ส่วนอีกวิธีหนึ่งซึ่งสั้นกว่านี้ก็คือใช้ไอเดียมาจากว่ากำลังไฟฟ้าเฉลี่ยที่อยู่ในวงจรตัวนี้เนี่ยที่มันจ่ายมาจากตัวแหล่งกำเนิดตัวนี้ จริงๆแล้วกำลังไฟฟ้าที่ว่าก็คือต้องจ่ายให้กับทั้งตัว R แล้วก็ตัว L ด้วย แต่ด้วยความที่ว่าเราก็แอบรู้มาอีกว่ากำลังไฟฟ้าที่อยู่ในตัว L ตัวนี้มีค่าเป็น 0 วัตต์ พูดง่ายๆก็คือกำลังไฟฟ้าเนี่ยที่หน่วยเป็นวัตต์ตัวนี้ที่มาจากซอสเนี่ยจ่ายให้กับตัว R แค่ตัวเดียว ในกรณีที่เรามีตัว L หรือว่าบางข้อมีตัว C ด้วยกำลังไฟฟ้าในส่วนนั้นเนี่ยที่เป็น L กับ C เนี่ยจะมีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้นการที่เรามาหาว่ากำลังไฟฟ้ามีค่าเท่าไหร่ ก็ให้เราเปลี่ยนมาใช้แค่กำลังไฟฟ้าที่ตัว R อย่างเดียวก็ได้คำตอบแล้วกำลังไฟฟ้าที่ตัว R ก็ใช้เป็นสูตรว่า1ส่วน2แล้วก็ I กำลัง2คูณกับ R ได้เลย มันจะมีค่าเท่ากับกำลังไฟฟ้าเฉลี่ยที่เราคิดจากสูตรเมื่อกี้นี้มา ก็เป็น1ส่วน2คูณกับ IM ก็คือขนาดของกระแส ก็คือ10 root 2ยกกำลัง2คูณกับ R ก็คือ 6 โอห์ม ตัวนี้ก็เลยมีค่าเป็น 600 วัตต์เช่นกัน ถ้าทำด้วยวิธีนี้ก็ไม่ต้องคำนวณเรื่องตัวฟรีแล้ว ก็ใช้แค่ขนาดของกระแสแล้วก็ไปตรงนี้ได้เลยสำหรับอีกไอเดียหนึ่งถ้าใครอยากจะหากระแสอย่างเดียวแบบตรงๆ ไม่ต้องมาวาดสามเหลี่ยมอะไรนี้แล้วก็คือใช้ไอเดียว่าเราอาจจะมองว่าเนื่องจากคำถามข้อนี้เป็นการต่อแบบซีรีส์แบบอนุกรม ถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรมเนี่ยมันจะมีสูตรนี้ด้วยสูตรการหา impedance ตัว z เท่ากับ root r กำลัง2บวก xl ลบ xc ยกกำลัง2ตัว r เนี่ยเป็นความต้านทาน xl นี่เป็น reactance ของตัว L xc ก็เป็น reactance ของตัว C ในคำถามข้อนี้ก็เรามีแค่ตัว L ไม่มีตัว C เพราะฉะนั้น xc จะแทนค่าเป็น0ไป ถ้าทำลักษณะนี้ก็จะได้ z เป็น root 6กำลัง2บวก8กำลัง2ก็คือได้ 10 หน่วยของ impedance เป็นโอห์มหลังจากนั้นก็ใช้สูตรง่ายๆเลย I เท่ากับ V ส่วน Z V ที่ว่าก็เป็นขนาดของ voltage ซึ่งเรารู้แล้วก็คือ Vm นั่นแหละ 100 root 2หารด้วย impedance ก็คือ 10 ก็จะกลายเป็น 10 root 2แอมป์เช่นกัน อันนี้ก็หากระแสได้ตรงไปเลย หรือว่าอีกลักษณะหนึ่งถ้าใครชอบคำนวณเป็นค่า RMS อันนี้ก็ได้เหมือนกัน จากสูตร P average ที่เมื่อกี้เราใช้สูตรนี้หน้าตาแบบนี้ ถ้าจะปรับใหม่เป็น RMS ก็ได้ ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรว่า P average มีค่าเท่ากับ VRMS คูณกับ IRMS แล้วก็ cosine phi ถ้าใช้อีกสูตรหนึ่งก็คือจะเป็น IRMS กำลังสองคูณกับ R โดยที่ VRMS หาจากไหนก็หาจาก VM นั่นแหละ เพราะว่าก็มีอีกสูตรหนึ่งเช่นกัน สูตรว่า VRMS หาจาก VM ส่วนด้วย root 2 แล้วก็ทำนองเดียวกัน IRMS ก็หาจาก Im ส่วน root 2อันนี้ก็เป็นสูตรอีกลักษณะหนึ่งซึ่งถ้าใช้เป็น RMS แล้วเนี่ยมันก็จะไม่มี1ส่วน2ข้างหน้าแล้ว สังเกตว่าตัวนี้มี1ส่วน2ด้วย ถ้าเราใช้เป็น VMIM คูณกับ cos phi แล้วตรงนี้ก็จะเป็น VRMS IRMS cosine phi ไม่มี1ส่วน2แล้ว อันนี้ก็จะได้คำตอบในลักษณะเดียวกัน